กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางสองสาวลำพรเด้อพี่น้อง มาพบมาพ้อมื้อนี้เนาะทางสาวลำพรก็เข้ามา หาทางน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดินทางมานำกันสองคนกับน้องพามีคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมยามทางน้องสาวเพิ่นก็เป็นเวลาหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาเพิ่นพี่น้อง โอเคเนาะจังใดมื้อนี้ก็สิเข้าไปหาทางน้องๆเพิ่นพร้อมๆกันเลย โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสาวลำพรก็
และเอื้อลำพรเขาไปก่อน
เข้ามาฮอดจอดถึงทาง บนผักบนเสาของน้องๆเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเนาะมาฝากน้องนงเพิ่น
โดยก็สิเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ
แต่น้ำจิตน้ำใจแหละมาถ่ายน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย จังใดเนาะเขามาเยี่ยมมายามเพิ่นกะ
มื้อนี้ก็ซื้อข้าวต้มขนมมาฝากทางน้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
พยายามคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้องนงกะมื้อนี้ก็เข้ามาหาเพิ่น
เดี๋ยวเห็นแบบๆคือสิแม่นน้องๆเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีน้องๆ
โดย
โดย ป้ากลโพนบ่
<laughs>
เฮ็ดแต่เช้าพุ่นบ่น้องล่ะ
เด้อน้องละของฝากของต้อนเด้อนมเอาไว้ให้หลานแน่
ขอบใจเด้อ
โดย โธ่ บ่มีหมวกมีกุ๊บบ่น้องละ
บ่
โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
แดดแต่เช้าซ้ำ
แม่น แต่เช้ากระแดดเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ของฝากเด้อล่ะเด้อ
ขอบใจเด้
โดยเอา
อ
โดย
ไว้นี่เนาะ
บ่เป็นหยังน้องละ
โดยเพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่ <laughs> โดย
จากแดดเลยเฮ็ดแต่เช้าบ่นี่ล่ะ โอ
โดย้
อันนี้หาน้องสิก้นออกบ่หรือว่าจังได
โดยคุณออก
เพื่อสิออกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องใช้เวลา
โพนก็มีกระตอต้องก้นกระตอออกอีกได้น้องๆ
แม่นแม่น บุกเป็นบุกพี่น้องเอ้ยน้องก็ได้ อีหลาก้นนี่ไล่อันต่อเติมหรือบ่ออกนี่
โดย
โอ้ เฮ็ดไป มือละเล็กมือละน้อยเนาะน้องเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย คือฝนนี่ฮะก็หยุดตกบ่ล่ะ
โดย ถ้าหยุดตกเมื่อวาน
หากะหยุดตกวานนี้
โดย
โดยบ่มีไผเข้ามาบ่ซะล่ะ
เมื่อวานนี้บ่
โดย
โดย
เมื่อวานนี้มีเวียกอยู่เฮือนเลยบ่ได้มา
โอ้มีเวียกอยู่เฮือน
โดย
โดย เป็นจังได๋พ่อหาได้พาไปกวดหาหมออยู่บ่หรือว่าจังได
บ่ได้ไปกวดซื้อยาให้เรากินแล้วก็ไข้แน่แล้ว
โอ้ไข้แน่บ่
โอ้โดย
โดย นี่แหละน้องหล่าเอ้ย อาการเพิ่นเจ็บหลังปวดแอวกับไข้แน่บ่
โดย
ที่ว่าเพิ่นเจ็บแขวหั่นเด้สะน้อง เพิ่นกินยาเอาบ่
โดย
ยันว่าไปถอนหั่นนะ เจ็บแขวเพิ่นว่าเจ็บแขวยังเจ็บแขวแมงนี่บ่เจ็บแขวแบบใด
โดยเจ็บแขวแมง
โอ้โดย กินยาแก้ปวดมันก็คอยบรรเทาไปเนาะ
กกผักอีตู่บ่นะ แม่นบ่ ผักอีตู่บ่
โดย
กกแมงลักบ่
โดย
อ่า
เพิ่นปลูกไว้ได้นี่บักหลายต้นหนึง
ว้า เพิ่นสิก้นออกได้นี่นะพี่น้องเอ้ย
เก่งอะลี่นี่เนาะ
ถือว่าขยันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อายุ13 14 ปี
ทางเอื้อยเจ้าไปไสล่ะมื้อนี้
เพิ่นไปตักน้ำพุ่นแหล้วเนาะทางสาวแหน่เพิ่น
อ๋อโดย
บัดของอันน้องเดือนนี่สะอันน้องๆเพิ่นบ่ได้มาดุดให้บ่หรือว่าจังได
ก็บ่ฮู้เด้อ ให้ตาเว้าอยู่ว่า วันที่15เพิ่นสิมาดูดให้
อ๋อโดยอีหล่าได้สะยังบ่มีบ่ว่างบสิดุดบุกเบิกอันนี้หั่นล่ะ
บ่ฮู้
ยังบ่มีบ่
โดย
แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่มีก็เจ้าสิขุดเองเนี่ยบ่น้อง โอ
โดย
้ คันบ่มีงบก็น้องเพิ่นก็สิขุดเองได้สารพรเอ้ย
โอ้ ไหวบ่ล่ะอีหลาเฮ็ดไหวบ่
โดยก็บ่ปานใด
ก็ถือว่ายังหลายเติบได้นี่เนาะพี่น้อง
โดยแม่นยังหลายแฮงเด้อน้อง เผือกสิกลกระตอกกระตอออกเนาะ
แม่น
ปานแฮงผู้หญิงซ้ำหั้นนะ
โดย
ก้นแล้วจะเอาหยังพันนี่น้อง
เอาขวาน
โอ้ โดยทางน้องแหน่เพิ่นก็มาแล้วเนาะสบายดีเด้อ
โอ้ยสวัสด
โดย
โดยสบายดี
ี
อ้าหาบน้ำนี่มาไกลอีหลีซะเนาะ
เอามาเปลี่ยนซอยกัน
โดย
อ๋อ เพราะว่าคันเจาะนี่มีบ่อน้ำอยู่นี่หั่นน้อง
น้องก็ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้บ่
โดย
ยังน้องสิพันอันนี้ล่ะบ่วันนี้
สองพี่น้องเพิ่นสวยกันอ๋อจึกจักจึกจักอะลีนี่ ขุดแล้วบัดนี้อันปลูกหยังล่ะใส่บัดนี้
ปลูกผัก
อ๋อปลูกผักใส่เนาะ
ผักหอมผักกาด
แม่นแม่นแม่น
โดยแล้วก็ผักบัวแล้วก็
โดย
ผักบง
ปลูกผักตัวที่เฮาแบบอันกินประจำวันนี่นะ
โดย
โดยผักบัวผักหอมโอ้ยดีดีดี
น้องก็ยังอุกนั่น อุกบ่มีไฟยางเพราะว่ายามฝนตกแล้วมัน เปื่อย
อ๋อคันว่ายามฝนหาปลูกผักยากบ่
โดย โดยอย่างเงี้ย
ต้องได้อันเขาเจ้าเอิ้นผ้ากันแสง
ถ้ามี โดยถ้ากลางมีนั่นกลางแหละ
โดย โดยผ้ากันแสง
ใช่โดย
โดย
ฝนตกตกก็ บางทีมันเน่า
โดยแม่นแม่น
บ่ออกหนอบ่ออก บ่ได้
แม่นแม่น
เฮาก็ยอมรับพี่น้องเอ้ยสู้แฮง
นักสู้อะไรได้ ถึงแฮงผู้หญิงเพิ่นก็ยังเฮ็ดหั้นนะ เพิ่นก็เฮ็ดได้
แต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็ยังบ่มีงบที่จะ จ้างรถขุดเนาะ อีหล่าถามเพิ่นอยู่บ่ว่าเท่าใดหั่นล่ะ
บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามซ้ำโอ
ได้ยินอยู่น้าสาวเว้าว่า
้
คันว่าดุดทั้งเบิดนี่ก็3 ล้าน
3 ล้าน
3 ล้าน
อ๋อ3 ล้านกีบเท่าไดเงินบาทเออพร
ก็ประมาณ5,000กว่า
5,000 กว่าบาทเนาะพี่น้อง
โดยแม่น5,000กว่าบาท
โอ้ เพิ่นสิกลเบิดเนาะพี่น้องเนาะ คือเฮ็ดตื่นมาแล้วเฮ็ดรถบ่นี่
ก็คิดน้ำน้องเพิ่นอยู่ได้นี่
โอ
โดย
เพื่อสิเฮ็ดแล้วหั้นนะ
้ โดย พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็นักเอาเบาสู่อีหลีพี่น้องเนาะ
โดย หาจังใดก็สู้ๆน้องหล่ะ
โดย
โดย
ต้องอันพากันขุดแล้วก็พันออกเนาะ
โดย
คือตอนนี้ฮะซุมน้องปลูกผักบ่ล่ะ
โดย
ปลูกกะแบบมันยังเป็นโพนอยู่เนาะน้องเนาะ <laughs> ต้อง
ต้องได้เจียโพนหาออกลงเบิดก่อนเด้จึงปลูกได้หั้นนะ
แม่น
โดย
ไอแน่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
หัวนี่ยังบ่มีห้าวบ่ล่ะ
ยังอยู่
อ๋อ
ห้าวที่ห้าวไหม้ที่น้องพามื้อนั้นหันได้ใส่อยู่บ่น้อง
โดย
โดยได้ใช้อยู่
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวน้อง
โดย
โดย
เดือนเฮ็ดกระต๊อบยืมเฮ็ดกระต๊อบอะไรเตอะอยู่
โอ
โดยโด้ย
โดย
<laughs>
คือว่าอะไรเนาะมันก็บ่พอเนาะน้องเนาะ
โดย
โดยมันก็บ่หลายหั้นนะ
แม่น
ซื้อน้ำเพิ่นหลังรถเดียว
คือเจ้าเมื่อเฮือนวานนี่เมื่อเวียกบ่น้องล่ะ
โดยเวียกเอื้อย
อื ม
กินควาย
โดยโดย แล้วพรเป็นอยู่บ่พันขวาน
กา แต่น้อยก็เคยเฮ็ดอยู่ได้
อ๋อเจ้าบ่ลองบ่
ลองเบิ่งเนาะ
โดยเบิ่งให้เออพรลองเบิ่งดูค่ะ
ต่าง สวยน้องเพิ่นนำเนาะ
แม่นแม่น อ่ะพี่น้องเอ้ยเป็นมือกล้องให้สาวลำพรก่อน
เบิ่งลองเบิ่ง มันต้อง จับแบบนี้บ่น้อง
โดย
ต้องจับแบบนี้เนาะ พันในนี่บ่
โดย
เออพรเป็นอยู่บ่
ลองเบิ่งแต่น้อยเคยเฮ็ดอยู่เด้
อ๋อ <laughs> ได้บ่เอ่ยคันบ่ได้เลยอันนั้นเด้อ
โดย
แดดซ้ำ
เอาลองมึงก่อน
โอ้พี่น้องกันเนาะ
แต่ว่าอันมันบ่อยากเข้าปานใดเนาะน้องเนาะ
โดย
บ่มีหินบ่น้อง
มันบ่มีคมเด้
มันบ่มี
มันต้องมีคมหั่นนะ
เฮาน่ะพันผ้าน่ะพอได้ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าควานนี่ถ้าว่าเฮียนก็ได้เนาะเอ้ยเนาะมันก็บ่ได้ยากได้พี่น้องแต่ปัญหาว่า
โดยแม่น
ว่าเฮาเป็นหรือบ่พี่น้องเอ้ย มันก็ขึ้นอยู่กับคนถ้าว่าผ้าเลื่อยนี่คือได้อยู่
มันบ่อยากเข้าปานใด
โดย
น้องลองบ่ ลองมึงบ่
<laughs> โดยบ่เป็นหยังดอกเอ้ย
เอาให้ทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย มันแดดช้ำเนาะจังหน่อยมันอันน่ะ
เนาะ
เฮาบ่เคยเด้จ้ะ
แม่นเลย
น้องมันเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย
เสี่ยวซ่านแท้ได้ในน้องนี่
น้องแหน่ก็เป็นบ่
โดย
โอ้
เฮ็ดเป็นเนาะ
แม่นแม่น บ่มีหินเนาะน้องเนาะปน ให้มันเข้าแน่นะ ไผเฮ็ดให้เจ้านี่ล่ะ
พ่อ
โอ้ โดย
เป็นครบสุดเนาะทางน้องสาวเพิ่นนี่ พันควรนี่ปกติเนี่ยเป็นผู้ชายเด้
แม่น
อ่ะผู้ชาย
เวียกผู้ชายน้องเพิ่นก็เฮ็ดได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเป็นเวียกของผู้ชายแต่ว่าน้องเพิ่นนี่เก่งอันนี้ยอมรับเก่งเก่ง
แม่นแม่น เอาไปสิขาดแล้วน้องละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พวกไปกินข้าวกินน้ำกับหยังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวเลยบ่
จักเพิ่นได้กินข้าวแล้วบ่ยังบ่ได้ถามเลย
คือว่าสวยเลย
กินแล้วนะ
เออได้ยังกินหาน้อง
ได้ ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
โดยปลากระป๋อง ปลากระป๋องบ่อเตียงทองบ่
โดย
เอาปุ๊บน้องละ
โดย ป้า
สิขาดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ย
พันขวานนี่จะง่ายก่อนบ่น้อง
โดย
ง่ายกว่าผ้าบ่
โอ้ขาดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้เก่ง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 
ไปเข้าไปในผู้น้องลาบัดนี้เข้าไป
ไปนั่งโฮมก่อนน้อง
โอ้ไปลมไปนั่งลิ้นซะก่อนบัดนี้
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ยน้องแม่
เอาขนมของฝากของต้อนนี่
<laughs> ไปเอาเข้าไปให้ร้าน
เอาโดย
กินแน่นมค่ะ เอาฝากเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง
โดย
คือคุดแหละบัดนี้หาคืออัน เอาควันนั่นอันนั้นบ่น้องละพันออกบ่
ไปเขาไปนั่งโฮมก่อนน้อง ไปเด้อน้องแหน่เด้อ
เอาเข้าไปห่มก่อนน้องละจังหน่อยเป็นไข้บ่สบายเด้อค่ะ
นั่งโฮมน้ำกันเด้อ แม่น
โดย
แม่เพื่อนในกับลูกแบบ ไข่
ลูกไข่บ่คือ
โดย
กินหืดกินยาอะไรบ่
เงินที่ให้ เอื้อยอ้ายให้น่ะ
อ้ายมาให้มื้อนั้นซื้อ
กินข้าวเที่ยงกับหยังน้องมื้อนี้
กินแกงหน่อไม้เอากินหน่อไม้
แกงหน่อไม้เบิ่งแกงหน่อไม้
ต้มหน่อไม้นี่
อ๋อต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้แล้วก็ไปกระป๋อง
โอ้รู้จักบ่ภาษาลาวนี่น่ะ
หน่อไม้เอาหาเอาบ่
โดยฮะเอาเช้านี่
ผู้น้อยๆนี่พี่น้อง
โอ้ไปหาไวอันนี้เนาะ
ใช้ให้ร้านกินมึงต้องหานมน่ะ เปิ่นก่อนป้าน้องเน ฮ้อนบ่
โดย
เหงื่อไหลไข่ย่อย
โดยคือพากันนอนกลางค่ำกลางคืนก็ระมัดระวังเด้อน้องเด้อ
โดย
เจ้ามีแต่ผู้หญิงเด้
โดย
แม่นแหละ
เฮือนกระต๊อบใกล้ป่าซั่นเนาะบ่มีแนวขังแนวแอม
เดี๋ยวนี้หัน
โดย
บ่ได้เข้าบ้านเลยบ่นอนอยู่นี่เลยบ่
โดย
อ๋อโดย
แต่เวลาฝนตกแห้งกับเขา
โดย
โดย
เวลาฝน
และน้องละไอ้คันว่าฝนตกกลางค่ำกลางคืนเนาะถ้าว่าอัน
ฝนบ่พะบ่กลางคืน
ค่ะอยู่
เมื่อนอนบ้านนอนเฮือนก็ได้เพราะว่าเฮายังบ่มีเฮือนบ่มี
อืม
โดย
ยังบ่ทันมีว่าสิซะเนาะ
โดย
โดย
คันว่านอนอยู่พี่มันก็บ่อยากปลอดภัยหั้นนะน้อง
โดย
แม่นแม่น
โดยคันว่านอนก็ให้ มีผ้ามีหยังในเด้อเนาะโดย
โดย
น้องๆคืนกับผ้ามีดก็เอาไว้ ให้มีสติระวังโตเด้อน้องเด้อนอนกลางค่ำกลางคืนนั่นแหละ
โดย
โดยคือว่าได้โทรศัพท์ใหม่บ่
โดย
ทางผู้ใหญ่ทางใดหาซื้อให้น้องละ
อาเซ
นั่นแหละเนาะ ก็เรื่องเล่นโทรศัพท์ก็คือกันเด้อน้องเด้อ ก็อยากให้ระมัดระวังเนาะสารลำพรเนาะ
โดยแม่น
แม่นถ้าว่าเฮาลิ้นในทางที่ดีน้องละเอ้ยอันนี้ก็ผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมา
แม่นก็เป็นผลดีโดย
โดย
ก็เป็นผลดีถ้าว่าเฮาลิ้นในทางที่บ่ดีก็ มันก็ผลเสียต่อเฮาน้องละเอ้ย
แม่นแม่น
คือกับที่ว่าเพิ่นทักมาเนาะคนทักมาถ้าว่าเพิ่นแบบ เว้าจาดีเฮาก็โอ้ลมพูดคุยกับเพิ่นหั้นนะน้องมันก็จะมีผู้บ่หวังดีนำเฮาหั้นนะมี
แม่นแม่น
FC เพิ่นฝากมาบอกเด้อ
โดยแม่นแหละ
โดย โธ่พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็เงียบเหงาเนาะบ่มีไผเข้ามา
โดย
ผู้น้อยนี่จักเดือนเลยฮะซะแหน่
เจ็ด
7 เดือน
โดย
ผู้ชายบ่
โดย
โอ้เพิ่นก็ทรงดื้อเด้
ให้น้องกินมึงดูหานมค่ะ โดยแกะให้ร้านกินมึงดูหาน้องนง
แก้ในลูก
<laughs> สองเอื้อน้องพี่น้องเอ้ย
ผู้นี้หันเป็นผู้กกบ่
โดย
เป็นลูกสาวกก
ไม่ได้ไข่คืนนี้
โอ้ลูกสาวกกบ่ไข่นะ
โดย
โดย
ไข่เลยล่ะ
ยังฮ้อนอยู่บ่
ยังไข่อยู่บ่ยังฮ้อนอยู่บ่ตัวยังฮ้อนอยู่บ่หรือแนวใด
ให้ร้านกินดูผู้น้อยนะดู
คือสิเย็นแล้วแหละเนาะ
ดเป็นอยู่บ่
โดยกินได้บ่
เออคือสิไข้นี่แล้ว
อย่าบ่สุกท้องเสีย
กินยาแล้วบ่
ยังกลางเว้นนะไข่ในกลางคืนเนี่ย ก็ตรงมันฮ้อน
โอ้ไข่มักไข่ยามกลางคืน
โดย
เช้านี้ก็บ่ได้กินข้าวนะ
โดย
โดย
ไปกินข้าว
คันเราไข่เลยอันเอาผ้าแพร่อันจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดโตให้ลูกในเด้อ
แม่น
โดย
โดย
ผู้น้อยๆนี่ยุงบ่กัด
บางเถื่อเป็นน้ำอากาศเด้อากาศร้อนน่ะนะ
โดย
อีหล่ามีมุ้งอยู่บ่อยู่นี่นะ
อากาศอบอ้าว
มี
คือว่าบ่เห็นกลางสนอกเนาะ
อยู่ในกระตา
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เป็นจงโป่งอยู่เนาะ
ดอกไฟเพิ่นนี่มีดอกเดียวบ่น้อง
นั่นแหละ
โดย
กลางคืนนี่หงดีอยู่บ่ใส่ดีอยู่บ่
โดย โดยใจดี
โดย
โดย
แม่ได้สาวออกมาอยู่บ่
เมื่อวาน
มื้อซืน
บ่
มื้อซืนบ่
ซื้อ เพิ่นมา
อ๋อ โดยก็บ่ได้เห็นเพิ่นจักเทื่อน้องหล่ะเอ้ย
แม่นแหละ
โดย คือเพิ่นอยู่แบบนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เฮือนอยู่ซานพู้นหั่นล่ะ
อยู่นำพ่อ
อยู่นำพ่อ
โดย
แบบ
ดูแลพ่อ
พ่อบ่สบายเลยเบิ่งพ่อแบบนี้บ่
โดย โดย
โดย
โดย คือว่าอะไรเพิ่นก็เนาะคันมากก็บ่ได้ช่วยลูกหั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็บ่สบายเนาะ
แม่น
โดย
ให้ลูกเต้ามาหันดีก่อนหั้นนะ
แม่น ต้องดูแลพ่อเนาะ
คันแม่มาก็เอาหลาน
อืม
เอาหลานอ๋
โดยให้
โดย
อ
แม่เฮ็ดเวียก
โดย เพิ่นกับทางน้องแหน่เพิ่นเนาะสาวแหน่เพิ่นก็ญาติเฮ็ดเวียกนำพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เอาลูกนำผู้นี้นี่เอาน้องกุ้มแล้วบ่
ยังบ่กุ้มอยู่
จักปีแล้วผู้ใหญ่นี่
<laughs> โดย
7 ปี
7 ปีโอ้น้อยเนาะ7 ปี
โดย
คือว่าไล่กินก็แบบบ่อยากเพียงพอปานใดเนาะ
แม่นแม่น
สาว
เราก็คนโตน้อยแน่หั้นนะ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแม่นแม่นขนาดแม่เพิ่นยังโตน้อยนะพี่น้อง
โดย แม่นแหละ
เออ <laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
กินโลดอีหละ
กินรสล่ะ
จะ
จอกินโลดเออ
คือกินในภาษาบ้านเจ้าเอิ้นว่าแนวใดฮะเนาะ
จอนั่นแหละ
จ้า
จ้า
โดย
โอ
จ้าจ้าไป้ว่ากินบ่
โดย
โอ้คันจะโดยหากินข้าว
กินน้ำในสัตว์แบบใดฮะเนาะ
แม่นบ่
กินน้ำ หมดเด้อ
โอ
มวยดอก
้ รู้จักอยู่บ่สารลำพร
โอ้ยบ่ฮู้เลยนะ
ข่อยมืดแล้วได้ข่อย
<laughs> มืดเลยข้อย
<laughs> โดยอ๋อ
มืดคือกัน โดย
ก็คืออันภาษาชนเผ่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นเป็นภาษาชนเผ่า
คนชนเผ่าบรูบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่เพิ่นก็โอ้เก่งได้สามารถเว้าภาษาลาวได้โอ้เก่งเก่ง
แม่น อีหล่าเริ่มเว้าภาษาลาวได้นี่ตอนอายุจักปีหั่น
ประมาณ9 ปี
ประมาณ 9 ปี
ประมาณ 9 ปี
อ๋
โดย
โอ
อ้ โดยโดย
อันอีหล่าก็ได้เรียนหนังสืออยู่บ่
เรียนอยู่
เรียนอยู่ห้องปใดหั่นล่ะ
ป.5
ฮอดฮอดห้องปห้าบ่
โดย
คือออกบ่หลับบ่
ออกบ่หรือว่าจั่งใด
โดยอยากออก
อืมเป็นแบบได้หาจังว่าอยากออกค่ะน้องละ
แบบอัน
ใบประกาศก็ยังบ่ได้เอา บัด เงินก็บ่ได้จ่ายให้เพิ่น
โอ้ยังบ่ได้ไปประกาศ
หมายถึงแบบเงินค่าเทอมอิหยังหั้นบ่
โดย
แต่ว่าเรียนประถมก็ค่าเทอมก็คือสิบ่หลายแล้วก็บ่แพงปานใดดอกพี่น้องเอ้ย น้องน่าจะยุ่งยากทางครอบครัวอยากช่วยเวียกพ่อแม่หลายก่อนบ่
โดย โดย คือตอนช่วงน้องเฮียนตอนนั้นน่ะแบบ
โดย
สาเหตุที่ออกก็แบบหาบ่ท่วงบ่ทันบ่หรือว่าจังใดน้องละ
โดย
อืม โดยโดย
มีเงินเท่าใดก็ซื้อข้าวเบิดเท่านั้น
มีเงินเท่าไรก็ซื้อข้าวซื้อน้ำเบิด
อื มโดย
โดย
โอ้ ก็คือเฮาเข้าแบบเฮียนเนี่ยมันก็ต้องจ้างบ่บ้านเฮาก็จ้างเนาะน้องเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
โดย
ถึงว่าสิ200,000 300,000กีบก็มันก็ค่อนข้างแพงได้อยู่พี่เนาะ
แม่น
อ๋อ
กับน้องสาวเพิ่นก็น่าจะแบบว่าอยากออกมาช่วยพ่อแม่แน่หั้นนะ
แม่นแม่น
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นคือเพิ่นว่าแหละเนาะอยากเฮ็ดช่วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถึงว่าน้องเพิ่น
แม่นอันที่จริงโดยการศึกษามันก็สำคัญหั้นแหละเนาะล่ะเนาะ
น้อยก็ แม่นแม่น
โดย
ทั้งอีหล่าออกมาจักปีแล้วล่ะบ่ได้เรียนหนังสือนะ
หาก็ออกปีนี้
แล้วก็ออกปีนี้
หากออกปีนี้
โดย
อ๋อ
ใบประกาศก็ยังบ่ได้เอา
โดยโดย
โอ้คันเอานะเอาอยู่ไสหันลูกใบประกาศ
เอาอยู่โรงเรียน
เอาอยู่โรงเรียนเลยบ่
โดย
โดย
ทางน้องแหน่เด้สาวสาวแหน่เพิ่นเด้
เออ โดย
เฮียนอยู่บ่
บ่ได้เรียน
บ่ได้เฮียนเลย
โดย
อ๋อ โดยโดย
เพราะว่าตอนน้อง อันนั้น โรงเรียนปลูกแม่ก็ น้องมันยังน้อยอยู่ก็ พ่อแม่ก็บ่มีไผเฮ็ดเวียกนำเด้
โอ
โดยโดย้
โดยต้องเอาน้องแน่แม่นบ่
โดย
โดย
โดยแม่นแหละ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมยามทางถามข่าวทางครอบครัวน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ขนมได้น้องหลาเอ้ยมาฝากมาต้อนเนาะมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าอ้ายก็ดนๆจะเข้ามาเทื่อนึงเพราะว่าทางยากแน่หั้นนะเนาะ
โดย แม่นแหละโดย
โดย เข้ามาก็ยังขยันคือเก่าพี่น้องเอ้ยน้องสาวเพิ่นก็ได้เนาะ ยังไงก็สู้ๆเด้อน้องเด้อโดยแล้วก็
โดย
นอนกลางค่ำกลางคืนก็ให้มีสติระมัดระวังเนาะเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนก็ให้มีผ้ามีมีดเด้อน้องเด้อ
แม่นแม่น โดยอันตรายได้ล่ะเอ้ยโดย
โดย
ให้สตินั่นแหละเนาะเอาจังไดก็อ้ายก็บ่รบกวนเด้อน้องหลาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเด้
โดย
โดย
อสบาย
สบาย
สบายด
ดี
ดี
ี โอเคพี่น้องเอ้ยถือว่าเมื่อนี้เนาะทางสาวลำพรก็ได้เข้ามาหา ทางครอบครัวของน้องนงและก็น้องเนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเข้ามาเมื่อนี้ก็พอดีพ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะทางน้องสาวเพิ่นก็ ขุดโพนเจินโพนเนาะเพิ่นสิปลูกผักพี่น้องเอ้ยโอ้ยถือว่าเพิ่นก็ดุมันอลีได้พี่น้องเอ้ยดุขยันอลีเนาะทางน้องนงน้องเนเพิ่นเอาจังได้คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องหากว่าท่านใดเนาะเห็นคลิปวิดีโอนี้ ต้องการอยากซอยเหลือทางน้องเพิ่นเข้ามากะสามารถติดต่อมาทางสาวลำพรได้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นกะยังขาดเหลือหลายอย่างหลายแนวอะไรพี่น้องเอ้ย บนผักบนเศร้าทางน้องเพิ่นกะ อย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องเพิ่นกะอยู่แบบ ชั่วคราวเนาะเพิ่นกะ เป็นผู้หญิงแน่ ทางเฮากะเป็นห่วงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผู้หญิงแน่เนาะย่านอันตรายคือบนผักบนเสานี่ก็ยัง คันสิเว้าแล้วก็ ยังบ่เน้นนาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ชั่วคราวไปก่อนเนาะเอาจังใดคลิปนี้ทางสาวลำพรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชมและก็รับฟังเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวลำพรสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วขอบใจสบายดีสบายดี